สวัสดีครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดตอนนี้ ขบวนนะครับ ถึงอำเภอพังโคนนะครับผม ขบวนของการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิต6 กิโลนะครับพังโคนนะครับ6 กิโลพังโคนอีกไม่ไกลแล้วนะครับ อีกไม่ไกลแล้วเราก็จะถึง พังโคนแล้วก็ไปวานอนนิวาสนะครับจากพังโคนไปวานอนก็ประมาณ40 โลนะครับ ก็ วานอนไปจำปาดงก็อีกประมาณ50 ถึง 60 โลนะครับไม่เกินนี้50 ถึง 60 กิโลเมตรนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับความฝันของพวกเรา นี่ครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ FC นะครับแล้วก็มาอัปเดต เพราะว่า FC บอกว่าให้อัปเดตตลอดการเดินทางเลยเนาะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับคิดเห็นอย่างไรให้กำลังใจกันได้นะครับ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อัปเดต การเดินทางนะครับอัปเดตการเดินทาง ตอนนี้ถึงพังโคนแล้วครับเขื่อนน้ำอูนนะครับเขื่อนน้ำอูนเขื่อนน้ำอูนแล้ว สอหนึ่งเดียวกุ้งเผานะครับร้านกุ้งเผานะครับโอ้คนเยอะมากเลยเริ่มหิวเขาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้หอมกุ้งเผานะครับ นี่ครับอัปเดตล่าสุด ถึงพังโคนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องใกล้แล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้ว ภารกิจของพวกเรา ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็จบลงด้วย มีความสุขทุกๆท่านนะครับผมมีความสุข อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุด อำเภอพังโคนแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ ของพังโคนนะครับผม พังโคนนี่จะเป็นถนน4เลนนะครับเจริญมากเลยครับอำเภอพังโคนมีโกลบอลเฮาส์นะครับ มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหลายห้างนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่อยู่พังโคนนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พังโคนนะครับ อยากเห็นขบวนการเคลื่อนย้ายอีก4 กิโลนะครับ เข้าพังโคนอยากเห็นขบวนการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตก็มาที่ ถนนเส้น อุดรนะครับ อุดรสกลนครนะครับ ตอนนี้ยังเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปอำเภอวานรนิวาสนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปอำเภอวานรนิวาส อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุด โรงพยาบาลพังโคน5 กิโลนะครับ อ่านป้ายนะครับผมอ่านป้าย ตอนนี้ก็กำลังจะ3 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะ3 ทุ่มแล้ว อัปเดตล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ที่ อำเภอพังโคนนะครับผมพังโคน เราออกมาจากกกอกบ่าย 2นะครับ 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมา7 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราใช้เวลาในการเดินทาง7 ชั่วโมงแล้วนะครับ มาถึงอำเภอพังโคนนะครับผมออกจากกกอกบ่าย 2นะครับ ตอนนี้3 ทุ่ม 7 ชั่วโมงเต็มๆนะครับผม เป็นการเดินทางที่ ทรหดอดทนมากนะครับ แต่ละท่านก็ พวกเราสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับผมสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่นะครับ ท้ายนะรถปิดท้ายขบวนนะครับผมเราอยู่ท้ายขบวนครับตอนนี้ ล่าสุดที่พังโคนนะครับ สดสดร้อนๆนะครับ อัปเดตล่าสุดเลย real time เลยครับ แบบ real ๆนะครับผมตอนนี้ ถึงหน้าโกบอลแล้วนะครับ หน้าโกบอลเฮาส์พังโคนนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ